รถบ่ เปลี่ยนยางบ่พ่อใหญ่ ยางในเก่ามันไปสิเลย โอ้ พ่อใหญ่ เปลี่ยนอันยางในรถบ่ โอ้ ยางลอยโหเนาะ จอดไว้หึงแล้วพ่อใหญ่เปลี่ยนยาง มีรถขี่ ก็มีไปเฮ็ดสร้างเขาเปลี่ยนเฮ้อพ่อใหญ่ ฮะ
ยางโอ้ยังมา
โอ้ ยางมันโห
ซ้ายมันรถ
เปลี่ยนเองก็ได้อยู่ภาษายางในเนาะ
มันก็มีเนี่ย
สตาร์ทติดอยู่บ่นี่ น้ำมันเครื่องก็ได้เปลี่ยน
ดีมันดู
น้องทันได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เขาเปลี่ยนสีมันอ่อน
มอเตอร์ไซค์ตาย มอเตอร์ไซค์เสีย พ่อใหญ่ก็เอ็ดเอง สบาย ไม่ได้หาสร้าง ซื้อแต่อะไหล่มาเสิร์ฟกันแล้ว
เอาลองดู มีไงเอ้ย เอาไป
ได้แล้วบ่
มาลองดู
ยันเท่านี้ ยันลองมึงดู มันติดอยู่บ่ พ่อใหญ่ก็ลันยันเบิ่งที่หลังขี่ไปฮอดหัน ไปล้างมือก่อน ว้าย
โอ้ย ใจนะ รีบรีบอยู่
พ่อใหญ่ลองเบิ่งบัดนี้นะ ยางในน่ะ นางเก่ามันเอาไปไว้มัดเครื่องสูบน้ำ พ่อใหญ่เอ้ย คักแท้ใด สตาร์ทติดบ่น้อบัดนี้เนาะ น่ะ ไปได้ละ ขี่ได้เรียบร้อย เอาไว้หั่นแล้ว จะใส่น้ำมันเครื่องก่อน
มันใช่ มันฮ้อน ขี้ฮ้อน มันก็มีใช้
ว่า ปั่นโทษๆ อยู่